แถวคอยที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากองค์ประกอบหลายอย่าง เช่น อัตราการมารับบริการของผู้รับบริการหรือลูกค้า อัตราการให้บริการ และรูปแบบของแถวคอย สิ่งที่ต้องคำนึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ จำนวนผู้ให้บริการ เพราะเมื่อลูกค้ามาถึงสถานีบริการแต่ยังไม่ได้รับบริการ ต้องมีการรอคอย หรือการที่ลูกค้าต้องรอคอยรับบริการเป็นเวลานาน สาเหตุหนึ่งอาจมาจากจำนวนผู้ให้บริการมีจำนวนน้อยเกินไป และอาจมีผลให้ลูกค้าบางคนเปลี่ยนใจออกจากการรับบริการ หรือมีลูกค้าที่มารับบริการแต่เห็นว่ามีคนรออยู่ในแถวคอยเป็นจำนวนมาก จึงไม่ได้เข้ารับบริการ สิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดความเสียหายทางด้านการสูญเสียลูกค้า ในทำนองกลับกันถ้าจำนวนผู้ให้บริการมีมาก ในส่วนของลูกค้าอาจจะมีความสะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องรอคอยนาน แต่ทางผู้ประกอบการให้บริการจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมาก อีกทั้งเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างไม่มีประสิทธิภาพ องค์ประกอบพื้นฐานในระบบแถวคอย 1 การมาของลูกค้า 2 ระยะเวลาในการให้บริการ 3 สถานีบริการ 4 เกณฑ์การให้บริการ 5 ลูกค้าที่มีในระบบแถวคอย 6 ประชากรหรือแหล่งลูกค้า 7 ลักษณะของลูกค้า
ลักษณะของระบบแถวคอย ในระบบแถวคอยโดยทั่วไปนั้น มีลักษณะหรือโครงสร้างของระบบที่สำคัญเหมือนๆกัน เช่น ลูกค้าที่มารับบริการ รูปแบบของแถวคอย และสถานีบริการ รูปแบบของระบบแถวคอย ประชากร แถวคอย สถานีบริการ ออกจากระบบ 1. ระบบแถวคอยที่มีขั้นตอนเดียว มีแถวคอยเดียว และมีหน่วยบริการหนึ่งหน่วย แถวคอย หน่วยให้บริการ ลูกค้าออกจากระบบ ระบบแถวคอยที่มีขั้นตอนเดียว มีแถวคอยแถวเดียว และมีหน่วยบริการหนึ่งหน่วย 2. ระบบแถวคอยที่มีขั้นตอนเดียว แถวคอยหนึ่งแถวคอย แต่มีหน่วยให้บริการหลายหน่วย โดยแต่ละหน่วยทำหน้าที่อย่างเดียวกัน เป็นระบบที่มีขั้นตอนให้บริการขั้นตอนเดียว มีแถวคอยแถวเดียว แต่มีหน่วยให้บริการหลายหน่วย ลูกค้าจากแถวคอยจะเข้าไปใช้บริการจากหน่วยที่ว่าง เช่น ธนาคารขนาดใหญ่ในปัจจุบัน และจัดให้มีแถวคอยแถวเดียว แต่มีช่องให้บริการหลายช่อง 3. ระบบแถวคอยที่มีขั้นตอนเดียว แถวคอยหลายแถว และมีหน่วยให้บริการหลายหน่วย เป็นระบบที่มีขั้นตอนในการให้บริการขั้นตอนเดียว แต่มีแถวคอยหลายแถว 4. ระบบแถวคอยที่มีหลายขั้นตอน มีแถวคอยแถวเดียว และในแต่ละขั้นตอนมีหน่วยให้บริการหลายหน่วยให้บริการ เช่น โรงพยาบาล คนไข้จะต้องเข้าแถวพบแพทย์แต่ละคนเป็นขั้นตอนแรก จากนั้นนำใบสั่งยาจากแพทย์ไปเข้าแถวเพื่อชำระเงิน และขั้นตอนสุดท้ายคือ รอรับยาในกรณีที่เป็นรูปแบบแถวคอยที่สอดคล้องกับกรณีศึกษา นั่นคือการเข้าไปใช้บริการเติมแก๊ส NGV 5. ระบบแถวคอยที่มีหลายขั้นตอน แถวคอยหลายแถวคอย แต่ในแต่ละขั้นตอนมีหน่วยให้บริการหลายหน่วย ระบบนี้ลูกค้าต้องผ่านการรับบริการจากหลายขั้นตอน เช่น โรงพยาบาลที่มีสัตว์แต่ละด้านหลายๆ คน คนไข้จะรอพบแพทย์แต่ละคนแยกแถวกัน และแผนกคิดเงินและจัดยาก็มีหลายหน่วย
ต้นทุนของระบบการให้บริการ ค่าใช้จ่ายทุกชนิดที่จ่ายออกไปเพื่อให้มีการจัดการระบบคิวให้ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย เช่น ต้นทุนของหน่วยให้บริการ คือ ค่าใช้จ่ายในรูปค่าจ้างเงินเดือนดอกเบี้ยจะแปรผันไปตามจำนวนการเพิ่มขึ้นหรือเวลาที่เพิ่มขึ้นของหน่วยบริการ ต้นทุนค่าเสียโอกาสหรือค่าเสียเวลา คือค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นเพื่อป้องกันการให้บริการที่ล่าช้า ต้นทุนรวม คือผลรวมของทุกชนิดที่จ่ายออกไป ประกอบด้วยต้นทุนการให้บริการและต้นทุนค่าเสียโอกาส
ตัวอย่างที่ 1 การคำนวณต้นทุนในระบบแถวคอย บริษัทขนส่งสินค้าทั่วไป จำกัด รับขนส่งสินค้าทั่วราชอาณาจักรในประเทศไทย เช่าพื้นที่ว่างเปล่าในชุมชนที่มีการขนส่งที่แออัด เพื่อใช้เป็นโกดังเก็บสินค้า และเปลี่ยนถ่ายออกจากโกดังเก็บสินค้าขึ้นรถบรรทุก เพื่อนำส่งลูกค้า บริษัทเปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมง ในแต่ละชั่วโมงจะมีรถบรรทุกเข้าขนถ่ายสินค้าจำนวน 10 คัน แบ่งเป็น 5 คันเพื่อขนส่งสินค้าเข้าไปเก็บไว้ในโกดัง และอีก 5 คันขนถ่ายสินค้าใส่รถบรรทุกเพื่อไปส่งให้ลูกค้าที่ปลายทาง ลักษณะการให้บริการจะให้บริการครั้งละ 2 คัน และมีการให้บริการ 1 ชั่วโมง ปัญหา รถบรรทุกที่ยังไม่ได้ขนถ่ายสินค้าจะต้องจอดรอ และต้องจ่ายค่าเช่าชั่วโมงละ 500 บาทต่อ 2 คัน ปัจจุบันมีพนักงานอยู่ 1 ทีม ทีมละ 10 คน ค่าแรงคนละ 20 บาทต่อชั่วโมง ซึ่งจะให้บริการได้เพียง 2 คัน และจะมีที่จอดรถรอคอยการรับบริการอีก 8 คัน ขนถ่ายเข้า 4 คัน และขนถ่ายออก 4 คัน ดังนั้นจะมีรถบรรทุกจอดรอจำนวน 4 3 2 และ 1 ชั่วโมงตามลำดับ ซึ่งเสียค่าเช่าพื้นที่สูง ดังนั้นผู้จัดการจึงคิดจะเพิ่มพนักงานเป็น 2 3 และ 4 จึงจะเหมาะสม เสียค่าใช้จ่ายต่ำสุด ยิ่งสะสมมาก ยิ่งเสียค่าเช่าสูง 2 คันต่อ 500 บาทต่อชั่วโมง ชั่วโมงที่ 4 มีรถจอดอยู่อีก 10 คัน ชั่วโมงที่ 3 มีรถจอดอยู่อีก 10 คัน ชั่วโมงที่ 2 มีรถจอดอยู่อีก 10 คัน ชั่วโมงที่ 1 มีรถจอดอยู่ในคิว 10 คัน รถบรรทุกรอคิวอยู่ 8 คัน มีพนักงานขนลงอยู่ 5 คน มีพนักงานขนขึ้นอยู่ 5 คน ผู้จัดการจึงคิดที่จะเพิ่มพนักงานเป็น 2 3 หรือ 4 ทีม เพื่อลดอัตราค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมและต่ำสุด คำนวณค่าใช้จ่าย การวิเคราะห์ พนักงาน ทีม 1 2 3 4 1. จำนวนรถบรรทุกโดยเฉลี่ยใน 1 ชั่วโมงต่อคัน ทีม 1 10 ทีม 2 10 ทีม 3 10 ทีม 4 10 2. เวลาที่รถบรรทุกเข้าคิวรอต่อชั่วโมง ทีม 1 4 ทีม 2 3 ทีม 3 2 ทีม 4 1 3. รวมเวลาที่รถบรรทุกต้องเสียเวลาต่อชั่วโมง ทีม 1 40 ทีม 2 30 ทีม 3 20 ทีม 4 10 4. ต้นทุนต้องจ่ายค่ารอคิวต่อ 2 คัน ทีม 1 500 ทีม 2 500 ทีม 3 500 ทีม 4 500 5. ต้นทุนรวมที่ต้องจ่ายต่อ 2 คัน ทีม 1 2,000 ทีม 2 1,500 ทีม 3 1,000 ทีม 4 500 6. ต้นทุนรวมเฉลี่ยต่อ 1 คัน ทีม 1 1,000 ทีม 2 750 ทีม 3 500 ทีม 4 250 7. ค่าจ่ายพนักงานต่อชั่วโมงต่อทีม ทีม 1 200 ทีม 2 400 ทีม 3 600 ทีม 4 800 ต้นทุนรวม 6 บวก 7 ทีม 1 1,200 ทีม 2 1,150 ทีม 3 1,100 ทีม 4 1,050 ค่าใช้จ่ายต่ำสุดคือ 4 ทีมมีค่าใช้จ่ายเท่ากับ 1,050 บาท หน่วยเข้ารับบริการ หมายถึง ผู้เข้ารับบริการหรือลูกค้า ซึ่งมาจากกลุ่มผู้เข้ารับบริการ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ วัตถุดิบ อุปกรณ์ เครื่องจักร แบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. ผู้เข้ารับบริการที่มีจำนวนไม่จำกัด จำนวนผู้เข้ารับบริการมีจำนวนมาก ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ เช่น รถยนต์ขึ้นทางด่วน ผู้มาซื้อสินค้าตามห้างต่างๆ 2. หน่วยผู้เข้ารับบริการที่มีจำนวนจำกัด จำนวนผู้เข้ารับบริการมีจำนวนน้อย หรือเป็นกลุ่ม รับบริการแบบเฉพาะเจาะจง เช่น เครื่องจักรในโรงงานที่รอคอยการตรวจซ่อมจากช่างซ่อมเฉพาะด้าน สถิติที่ใช้ในการคำนวณ คือ การแจกแจงแบบเอ็กซ์โพเนนเชียล เพื่อหาช่วงเวลาของผู้ที่เข้ารับบริการ หรือเวลาการให้บริการ x วงเล็บ x เท่ากับ e ส่วน a ลบ x ส่วน a e เท่ากับ 2.71828 a เท่ากับค่าคงที่ใด f วงเล็บ x เท่ากับฟังก์ชันแสดงความถี่ของการเกิดค่า x เท่ากับตัวแปรใดๆ เช่น ช่วงระหว่างเวลาการให้บริการ กรณีมีการแจกแจงแบบ Poisson Distribution p วงเล็บ x เท่ากับความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะเข้ารับบริการ x เท่ากับจำนวนลูกค้าต่อหน่วยเวลา วงเล็บคนต่อหน่วยเวลา t เท่ากับจำนวนเวลาให้บริการต่อครั้ง วงเล็บหน่วยเวลาต่อครั้ง แลมดาเท่ากับอัตราการเข้ารับบริการ วงเล็บคนต่อหน่วยเวลา e เท่ากับ 2.7183
หน่วยเข้ารับบริการ หมายถึง ผู้รับบริการหรือลูกค้าซึ่งมาจากกลุ่มผู้เข้ารับบริการ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ วัตถุดิบ อุปกรณ์ เครื่องจักร แบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. ผู้เข้ารับบริการที่มีจำนวนไม่จำกัด คือจำนวนผู้รับบริการมีจำนวนมาก ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆ เช่น รถยนต์ขึ้นทางด่วน ผู้มาซื้อสินค้าตามห้างต่างๆ 2. หน่วยผู้เข้าร่วมรับบริการที่มีจำนวนจำกัด คือจำนวนผู้รับบริการมีจำนวนน้อยหรือเป็นกลุ่ม รับบริการแบบเฉพาะเจาะจง เช่น เครื่องจักรในโรงงานที่รอการตรวจซ่อมจากซ่อมเฉพาะด้าน ค่าทางสถิติที่สำคัญแบ่งเป็นสองกลุ่มคือ 1. ค่าสถิติที่เกี่ยวข้องกับผู้รับบริการ 2. ค่าสถิติเกี่ยวข้องกับแถวคอยและผู้ให้บริการ 1. ค่าสถิติที่เกี่ยวข้องกับผู้รับบริการคือ เวลารอคอยที่ลูกค้าต้องใช้ไปในแถวคอยในขณะรอรับบริการ เวลาที่ลูกค้าใช้ไปในการรับบริการ เวลาที่ลูกค้าต้องเสียไปทั้งหมดในระบบคิว โอกาสหรือความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะได้รับบริการทันทีที่มาถึง โอกาสหรือความน่าจะเป็นที่ลูกค้าจะอดคอยนานกว่าเวลาที่ลูกค้ายอมรับได้ โอกาสที่ลูกค้าจะไม่ได้รับการบริการหรือเนื่องจากไม่สามารถเข้าสู่ระบบคิวได้ 2. ค่าสถิติเกี่ยวข้องกับแถวคอยและผู้ให้บริการ คือความยาวของแถวคอยหรือจำนวนลูกค้าที่ต้องคอยในแถวคอย จำนวนลูกค้าทั้งหมดที่อยู่ในระบบแถวคอย จำนวนลูกค้าที่เสียไปเนื่องจากไม่สามารถเข้าสู่ระบบแถวคอย จำนวนลูกค้าที่สูญเสียไปเนื่องจากไม่พอใจต่อการรอคอยนานเกินไป อัตราส่วนการว่างงานการทำงานของผู้ให้บริการ